สวัสดีค่ะ น้องเนยมาอีกแล้วค่ะ น้องเนยเพิ่งกลับมาจากตลาดนะคะ พาน้องเนยไปเที่ยวตลาดมา น้องเนยได้อะไรลูก กินอะไร น้องเนยกินอะไรลูก กินไส้กรอกเนื้ออืมอร่อยไหมลูก อร่อยไหมอืมอร่อยมันแซ่บบอจับเลยมันจะล่มแซ่บไหมคะ แซ่บไหม
นั่งรถถีบ
อืม
นั่งรถถีบ
เดี๋ยวเราดูโอ้โห ฟ้าร้องนะ เหมือนฝนจะตกเลย
อืมพี่ว่ากรอบไงเนี่ยพี่เนื้อย่างบนพึ่งพี่เนื้อย่างไงเนี่ยเนื้อย่างมันบ่นั่นน่ะเนื้อย่างเสมอดิเออมีเนื้อย่างอยู่
สวัสดีค่ะน่าสวัสดีก่อนได้กิน
เอ้ย
<laughs> เอาให้ผู้ชมกินเลย กิน
เออ
<laughs> กินไหม กินไหมคะ กินหรือเปล่า เอาเนี่ยให้กินไหมดูเนี่ยอืมอืมอืมปิดมาก่อนเดี๋ยวรถคว่ำไปไปนั่งรถแรงเลย ไป ไปนั่งรถแรงกันดีกว่าเพื่ออะไรใส่ยิ้มหวานยิ้มหวานไหนยิ้มหวานเขายิ้มยังไงไหนยิ้มหวานดิเร็วๆยิ้มหวานก่อน
อุ๊ยว่ามันนี่เอ้าอีนี่โอ้อ๋อว่ามันนั่น
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันค่ะ ไปเดินเล่นกัน ไปเลยน้องเนยพอดีจะค่ำแล้ว เราก็จะไม่เข็นไกลนะเราจะเข็นที่โรงงานก็พอ
มีสหายไหม
เราจะไม่ออกไปข้างนอก
เนี่ยนี่ฝรั่งมา
เออเข็นไปแล้วก็กลับ
มืดแล้วรถมันเยอะ
อ้าวเจอมันอีกแล้ว เบบี้เนยเบบี้เนย
นี่เนยเดินเล่น เดินเล่นอีกแล้ว
นี่ก็รอเลย
ภาพพี่ภาใสจ้ะไปดูอะไรไปพี่ฟ้าใสดูอะไรดูการ์ตูน
มีประตูนี่ก็ฝาห้อง
ฝนจะมาแล้วค่ะฝนจะมาแล้ว
แกจ้า
แค่ยังอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะคะโปรดติดตามคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ
ทำไม
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
สหายมาเลย
บ๊ายบาย
หายนัด
น้องเนย น้องเนยบ๊ายบายก่อน
สหายนัด
เนยเนยไม่บ๊ายบายเลย ไปก่อนค่ะ ไปกันค่ะ บ๊ายบาย